คุณผู้ชมครับเมื่อกลางดึกที่ผ่านมามีอุบัติเหตุที่เป็นปริศนาปรากฏว่ามีหนุ่มนักศึกษาวัย
ค่ะ
19 ปีเพิ่งจะพาแฟนสาวไปกินข้าวกับครอบครัวของฝ่ายชายหลังจากนั้นจะไปส่งแฟนสาวที่หอพักเจออุบัติเหตุเสียชีวิตทั้งคู่ตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบสาเหตุที่แท้จริงครับคุณผู้ชมเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนรามอินทราขาออกครับจุดที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นถนน4เลนบริเวณถนนด้านซ้ายไปเจอศพนักศึกษาชายอายุ 19 ปีชั้นปี 1ครับสภาพเนี่ยกระแทกเสาไฟฟ้าข้างๆกันไปพบศพแฟนสาวอายุ 20 ปีเป็นนักศึกษาชั้นปีที่ 3 ครับทั้งคู่เสียชีวิตในจุดเกิดเหตุเลยนะครับคุณผู้ชมใกล้กันนั้นไปเจอมอเตอร์ไซค์ของผู้ตายมีสภาพพลิกตะแคงโดยด้านหน้าฝั่งซ้ายเนี่ยมีรอยครูดไปกับพื้นถนนแล้วก็กระจกมองข้างหลังเนี่ยมันหักงอริมทางเท้าไปเจอรอยครูดเป็นทางยาวเลยเจ้าหน้าที่ก็เก็บไว้เป็นหลักฐานครับแล้วก็จะไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดบริเวณโดยรอบว่าอุบัติเหตุครั้งนี้เกิดขึ้นได้ยังไง
ค่ะคุณดารินทิพย์วิมลพัฒน์ทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปดูกล้องวงจรปิดแล้วก็สอบถามกับทางผู้กำกับการสน.บางเขนได้ข้อสรุปแบบนี้ค่ะว่ากล้องวงจรปิดของกทมเนี่ยพบว่าผู้เสียชีวิตขี่มอเตอร์ไซค์มาด้วยความเร็วสูงเพื่อกลับที่พักย่านพระโขนงก่อนเกิดเหตุมีลักษณะเซไปด้านซ้ายก่อนที่จะพุ่งชนเสาไฟฟ้าริมทางเข้าอย่างจังโดยไม่มีรถคันอื่นเข้าใกล้และที่รถมอเตอร์ไซค์ของผู้ตายก็ไม่พบร่องรอยการเฉี่ยวชนกับรถคันอื่นด้วยค่ะแต่ว่าจากการตรวจค้นเนี่ยไปเจอเหล้าในกระเป๋า1ขวดค่ะ
อ้าวทีนี้ก็ต้องเป็นหน้าที่ของตำรวจละครับนอกจากจะไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดแล้วยังต้องไปรอผลตรวจพิสูจน์ระดับแอลกอฮอล์ในร่างกายแล้วก็อย่ารอผลตรวจสอบแอลกอฮอล์ในร่างกายแล้วก็ไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดสอบปากคำพยานแล้วก็ครอบครัวผู้เสียชีวิตครับก็จะนำมาประกอบสำนวนคดีก่อนที่จะมีการสรุปนะว่าอุบัติเหตุครั้งนี้เกิดจากล้มเองหรือว่าไปเฉี่ยวชนกับรถคันอื่นหรือไม่นะครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ